หูของดีแฮะ ซองเปล่าเหรอ อะไรอ่ะจริงดิโทรศัพท์เหรอ เบตตี้ดูสิว่าฉันเจออะไร เราดู TikTok ในโทรศัพท์เครื่องนี้ได้ ว้าวดูท่าเต้นนั่นสิคิดว่าเราจะทำได้เหมือนกันไหมทำได้สิ โอ้ซีเรียลนี่ของดีนะ ลิงออกมาแล้ว อู้อะไร เบตตี้เธอตบหน้าฉันนะ หมีไม่ชอบกะหล่ำปลี เบตตี้ตื่นสิ เบตตี้ได้เวลาปาร์ตี้แล้ว โอ้ยขี้เศร้าจังเร็วเข้าได้เวลาเต้นกันแล้ว เต้นเหรอ อะไรนะเต้น TikTok ไงมาเต้นกัน โอเค ฮู้เยี่ยมไปเลย จริงดิดูยอดวิวพวกนี้สิ ว้าว พวกเราได้เต้นเจ๋งไปเลยนะ เราอาจจะเต้นเก่งจริงๆก็ได้นะ เห็นด้วยเราเก่งเลยทีเดียวล่ะเธอได้กลิ่นอะไรหรือเปล่า กลิ่นชาของฉันก็โอเคนะ ไม่ใช่กลิ่นฉันละกัน มันมาจากตรงนี้อะ เจเรตมันมาจากทางเธอนั่นแหละ อิว กลิ่นตัวเธอนี่ไม่จริงไม่มีทางมาจากฉันแน่ไม่อยากจะเชื่อเลย อ่ะ นี่น้ำผสมสบู่ โอเค เธออาจจะพูดถูก อย่าลืมถูตัวให้สะอาดล่ะ ฮะทำอะไรน่ะ ฮะฉันต้องอัดนี่ไว้ มันดูเหมือนเขาเต้นอยู่เลย โอ้ว้าวเจ๋งไปเลย แล้วก็กลิ่นหอมขึ้นด้วย สมควรได้จูบเป็นรางวัล โอ้ยให้ตายเหอะร้อนจังเลย ดูหน่อยซิมีอะไรอยู่ข้างในฉันเอง โอ้ไม่ หนาวหนาวจังเลยช่วยด้วยช่วยด้วย เสียงอะไรอ่ะ มันมาจากตรงนี้ ไม่หรือว่าจะมาจากถังขยะ มันมาจากตู้เย็นนี่ เจเรตโอ้เธอแข็งแล้ว จะทำยังไงดีอะทำให้อุ่นต้องทำให้ตัวอุ่น ไม่ได้ผลฉันต้องใช้ไดร์เป่าผม เอาแล้วนะ เธอละลายแล้ว โอ้ว้าวท่าที่เธอทำนี่เจ๋งไปเลย มาถ่ายติ๊กต่อกกันโอเคอัดไว้เลยนะโอเคเริ่ม ว้าวเยี่ยมมากเลย ฉันหนาวสุดขั้วเลยในตู้เย็นนั่นน่ะ นี่มาดูยอดวิวก่อนสิ เป่ายิงฉุบฉันชนะ โหยฉันเป่ายิงฉุบไม่เก่งเลยนี่ Pop It ของฉัน yes ฉันชอบเล่นมากเลย ได้ยินอะไรหรือเปล่า ไม่มีอะไรหรอกมั้ง ฮะฉันชนะอีกแล้ว เสียงนั่นอีกแล้ว มาเหอะเล่นต่อกัน อ้า มีหนูอยู่ในเสื้อฉัน หนูเหรอเธอพูดอะไรอ่ะ ว้าวท่าเต้นของเธอเจ๋งไปเลยฉันจะเรียกว่าท่าเต้นหนูละกัน ไปสักที ฉันอัดไว้หมดแล้ว ไม่อยากเชื่อเลยว่าจะอัดไว้อ่ะใช่แต่ไลค์เพียบเลยนะ อู้ดูสิว่าฉันเจออะไรโอ้เดี๋ยวนะ แย่จังของฉันก็รูเต็มเลย เราไม่มีโชคเลยแฮะเฮ้ยดูนั่นสิซ่อนเร็ว อีเทรนด์ของเดือนที่แล้วไม่ได้เรื่องเลย เธอไปแล้ว เธอทิ้งถุงไว้ด้วย จริงดิดูของดีๆพวกนี้สิ ไม่อยากเชื่อเลยว่าเธอจะเอามาทิ้งอ่ะ มาเปลี่ยนชุดกัน ตอนนี้เราดูไฮโซมาก โอ้ใช่ไอเดียฉลาดสุดๆพร้อมเต้นหรือยัง ว้าว ใช่ เสื้อผ้าพวกนี้ทำให้ดูเปลี่ยนไปจริงๆ อยากรู้จังว่าจะเจออะไรอีกบ้าง โหย ห่อนี่ว่างเปล่า อู้กล้วยนี่ เฮ้ย ก็แค่เปลือกกล้วยสินะ เออ เบตตี้ ถังขยะไม่มีอะไรเลยอ่ะ แย่จังเลย ใช่ ฉันก็นึกว่าจะมีของดีอยู่บ้างอ่ะ ว้าว โอ้ย เจเรตไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไร แค่หิวอ่ะ ตอนที่เธอล้ม เธอทำท่ากวาดแขนกว้างๆ เดี๋ยวนะ ฉันทำเหรอ ใช่ ฉันว่าเธอเปลี่ยนให้มันเป็นท่าเต้นได้นะ โอเค พร้อมเต้นหรือยัง เอาแล้วนะ ว้าว ร้อนจัง ดูยอดวิวพวกนี้สิ บ้านะ ถามจริง ยอดวิวพวกนี้เหลือเชื่อสุดๆเลย เอ้ย ดูเหมือนอาหารจะหมดแล้วนะ อะไรน่ะ เจเรต เจเรต ดูนี่สิ มีคำเชิญล่ะ จริงดิ บ้านงั้นเหรอ ว้าว มาเร็ว ไปกัน ว้าว ดูที่นี่สิ บ้านแสนสุข คุณชอบท่าเต้นท่าไหนที่สุด บอกให้เรารู้ในคอมเมนต์หน่อย และอย่าลืมแชร์คลิปนี้กับเพื่อนๆของคุณ และกดติดตามช่องของเราด้วยเพื่อดูคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมาย